ราคานี้อยู่ที่ 40 บาท
เฮ้ย
40 บาทได้ 2 คำนะ
โอ้ย
ท่าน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 อันนี้กอซิลล่าเหรอตอนนี้นะขออนุญาตถอดนะพี่ขออนุญาตถอด เอ้าทำไมถอดกอซิลล่ามาเป็นฮีล่ะ ถ้าเกิดว่าใครจำกันได้เมื่อปีที่แล้วลงคลิปไว้วันที่ 14 กุมภาพันธ์
วันวาเลนไทน์
แป๊บนึงนะพี่ขออนุญาตถอดหน้ากากนะฮะ ทัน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 ไม่ใช่เราไปถ่ายซีรีส์ที่ชื่อว่า CRK Let's Go Japan แล้วเราอ่ะได้มีโอกาสไปกินร้านซูชิสายพานร้านหนึ่ง
จำได้ว่า Day one เลยนี่
วันแรกเลย เป็นปลาเนื้อขาวที่มันมากไอ้วันนี้ที่เดินเหนื่อยๆอ่ะเหมือนตัวนี้มาเติมพลังเลยอร่อยมากของดีมันเยอะมากเลยนะซึ่งร้านนั้นเนี่ยเป็นร้านซูชิสายพานที่มียอดขายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ซึ่งร้านนั้นน่ะก็คือร้านที่ชื่อว่า SUSHIRO ในตอนนั้นเนี่ยเราก็นั่งคิดอยู่ว่าน่าจะมีร้านนี้มาเปิดที่ไทยบ้างนะในที่สุดครับ1 ปีผ่านไปการรอคอยของเราก็บรรลุผลเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน SUSHIRO วันนี้ดีใจมากเพราะว่าทางร้านเนี่ยเชิญเราเพราะเขาดูคลิป CRK Let's Go Japan เราเว้ย ในเมื่อวันนี้เรามีโอกาสได้มากิน SUSHIRO แล้วผมก็เลยอยากจะดูว่าพวกเราจะกินได้แค่ไหนวันนี้เราจะกินจนกว่าเขาจะไล่
มึงบ้าเปล่า
เขาให้เวลา2 ชั่วโมงในการเปิด test ร้านคนอื่นเขาอาจจะมารีวิวเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะกดทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้าจนกว่าพนักงานจะบอกว่าหมดเวลาแล้วค่ะแล้วเราค่อยออก จะได้รู้ไงว่าสมรรถภาพร่างกายเราตอนนี้เรากินไหวแค่ไหน
เดี๋ยวผมขอกลับก่อนแล้วกันพี่ฝากกล้องเลยนะ
แต่วันนี้กินฟรีนะ
เอาจนกว่าจะไล่อะ
ทั้งวันยังได้แบบนี้
ทั้งวันยังได้
วันนี้พวกเราจะกินได้ขนาดไหนแค่ไหนติดตามกันให้ดีครับกับ SUSHIRO ไปเลยครับผม
ผู้ชายมากี่ท่านครับ
มา5 ท่านครับผม
5 ท่านนะครับรอสักครู่ครับอันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกของทางร้านเรานะครับส่วนนี้จะเป็นใบ payment card นะครับเอาไว้ให้กับพนักงานตอนคิดกันที่โต๊ะนะครับ
อันนี้จะเป็นใบจ่ายเงินตอนสุดท้ายเนี่ยเขาจะมาติดอีกทีว่าทั้งหมดที่เราสั่งไปมีอะไรบ้าง
SUSHIRO ยินดีต้อนรับค่ะขออนุญาตแนะนำวิธีการสั่งอาหารของทางร้านนะคะ ร้านเราจะเป็นซูชิแบบ2สายพานนะคะสายพานด้านล่างลูกค้าสามารถหยิบทานได้เลยนะคะส่วนสายพานด้านบนจะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งจากทางหน้าจอแท็บเล็ตนะคะ1ครั้งสามารถสั่งได้สูงสุด4ออเดอร์นะคะเมื่อออเดอร์มาถึงแล้วรบกวนหยิบออเดอร์ลงด้วยนะคะไม่เช่นนั้นออเดอร์ถัดไปจะไม่สามารถไหลมาส่งได้นะคะเมนูเครื่องดื่มสามารถกดสั่งได้ที่หน้าจอเช่นกันนะคะจากนั้นจะมีน้องพนักงานมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะคะเรามีบริการชาเขียวร้อนนะคะถ้วยด้านบนนะคะระวังน้ำร้อนด้วยนะคะหากต้องการเรียกพนักงานหรือต้องการคิดเงินกดปุ่มสีเหลืองที่หน้าจอได้เลยนะคะเชิญตามสบายค่ะ
สิ่งที่ต้องให้คนเข้าใจก่อนผมขออนุญาตขอซอสหน่อยฮะนี่คือโชยุอันนี้คือวางอยู่ อันนี้คือเปิดอยู่ อันนี้คือ
เทอยู่
นี่คือซีนอะไรครับเนี่ย
ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าซอสทาเระซอสทาเระคือจะเป็นซอสหวานเอาไว้กินกับพวกของย่างเช่นปลาไหลพวกหมึกอะไรต่างๆพี่เป็นอะไร
อ้าวซอสทาเลนไง
ไม่ใช่ทะเล นี่คือซูชิมากุโร่แบบเนื้อปกติราคานี้อยู่ที่ 40 บาท
เฮ้ย
40 บาทได้ 2 คำนะไม่ใช่ว่าคำละ 40 นะ เป็นไง
อร่อย
ตามันแหววมาเลย
เฮ้ยตาแบบออกมาเลยอ่ะ
พอมาเจอกับโชยุเค็มอ่อนๆอมหวานหน่อยๆมันลงตัวมากเลยเว้ยคุณภาพน่าจะ on par คือเท่าๆกันเลยกับที่ญี่ปุ่น
ว้าวงั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกคนหนึ่งดีกว่าที่ไม่เคยกินเมนูนี้คือเป็นมากุโร่ดองซีอิ๊วแบบซุเกะโอ้โหดูฮะโอ้โหมือสั่นเลยเป็นไรคะเนี่ย
อยากกิน
เอาอยากกินแล้ว
อร่อยมากความคาวมันหายมีความเค็มแล้วแบบข้าวมันเปรี้ยวอ่ะ
เค็มนัวใช่ไหม ตกคำละ20นะเมื่อกี้อย่าลืมนะคำละ20 บาท
20 บาทสุดๆอ่ะว้าว ว้าว
นี่คือส่วนท้องของแซลมอนเป็นส่วนโทโร่
เป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะ อร่อย
มันหวานแบบกำลังดีเลยอ่ะแล้วมันเคี้ยวได้นุ่มมากอันนี้แม่งรสชาติมันโคตรดีสำหรับคำแรกที่เปิดนี่คือถือว่าเปิดรุนแรงมากถ้าเทียบกับที่ญี่ปุ่นสู้กันได้เลย
อยู่ที่เธอนั้นจะกล้าเปิด ตาและเปิดหูและเปิดใจ
นี่คือมากุโร่3ชนิดจูโทโร่มากุโร่เนื้อแดงเนงิโทโร่ มันละลายเลยเว้ย
รสดีมาก อุ๊ยเชี่ย
เอาละครับจากมากุโร่เนื้อแดงกลายเป็นสุเกะแล้วนะครับเนี่ยมึงกินเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยกินแบบเละ
เอาข้าวโก้แม่งลงเอา
กินต่อไป
ครับ โอ้
ข้าวไม่ได้แตกนะมันบีบจนแตกเองนะครับไม่ได้เป็นความผิดร้าน นี่คือโอโทโร่คัตพิเศษที่วาวๆนี่เราไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะฮะมันจริงๆ
นี่คือหน้าที่เห็นตอนญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
ใช่เลยอ่ะ อธิบายหน่อยฮะเป็นไงครับพี่ต่อ
โอ้ย คิดถึงญี่ปุ่นเลยอ่ะไม่คาวหอมเคี้ยวสู้ฟันจิ้มกับเกลือปลาจะออกหวานสุดยอดครับ
และที่พิเศษกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ยังไงครับ
โอโทโร่เหลือจานละ 40 บาทเฮ้ยตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หมดมากน้อยแค่ไหนแต่ก็จะพยายามเก็บไปได้ทุกเมนูแล้วกันเพราะฉะนั้นไปกินกันเลยครับ คุณดูครึ่งแรก
กูยืนย่อยแล้วเนี่ย เนื้อมากุโร่เลยอ่ะมันเป็นมากุโร่ในแบบไม่ขาวมันด้วย
อะไรครับเนี่ย มัน นุ่ม มันนุ่มหนึบเคี้ยวแล้วมันจะมีความแบบติดเอ็นนิดๆมันจะมีความกรุบหน่อยๆ
ที่ติดเอ็นเหรอ
เวลาสอบเข้าไงติดเอ็นทาน สอบติดนะครับกูแก่แล้วให้คุณหน่อยนะ แล้วก็ที่สำคัญสดชื่น
ไม่เคยลองเลย
อ่ะคุณลองดู
เหมือนมึงกินไปแล้วมีเอฟเฟกต์ตึ้งดึงตึ้งดึงตลอดเลย
นุ่ม คือไม่จิ้มอะไรเลยก็อร่อยเอาวาซาบิป้านอย่างเดียวก็อร่อยสุดจริง
อยากให้คนเปิดใจดูเพราะว่ามีโอกาสแล้วมาที่ SUSHIRO มาลองดู อันนี้มาให้ความรู้กันนิดหนึ่ง2เมนูนี้นี่เป็นปลาไหลเหมือนกันแต่คนละชนิดกันอันนี้เราจะเรียกว่าอุนางิไอ้นี่จะเรียกว่าอานาโกะรสสัมผัสจะมีความนุ่มเหมือนกันแต่ว่าจะนุ่มแตกต่างกันไปอันนี้นะฮะอันนี้เป็นซอสหวานนะครับโอ้
มึงราดเป็นคาราเมลเลย
สวยมาก
อานาโกะน่ากินมาก
แผ่ดูหน่อยไหมว่ามันใหญ่ขนาดไหนกันวะ
มันใหญ่แล้วนี่
ดูดเป็นราเมงเลย
ดูเป็นราเมงอ่ะ
มันนุ่มละมุนเคี้ยวง่ายมันเข้าไปปุ๊บมันแทบเหมือนละลายที่สำคัญปลาไหลเนื้อไม่ยุ่ยด้วย
ยำ
อร่อยไหมครับ
อุ้ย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 นี่เป็นปลาไหลนี่เป็นปลาไหลแต่จริงๆแล้วปกติเขาปลาไหลอยู่แล้วนะฮะเวลาไปคุยกับสาว
เพื่อนของฉันเปลี่ยนไปกลายร่างเป็นปลาไหล
โคตรดีหอมซอสที่ทามาและมีอันนี้ซอสหวานของทางร้านอีกนะโห เฉียบ
โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจบ part ปลาไหลไปแล้วนะครับผม
บอกตัวเองว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านแม้ความจริงทรมาน
อย่ารีบตายมากเลยกลัวลงไปแล้วไม่มีของกินดีๆ mark ไว้ก็ได้ว่าตอนกูตายไปส่ง SUSHIRO
เขาเรียกว่าลาจากด้วยดีนะพี่ลาจากด้วย SUSHIRO ของอร่อยที่เรารัก
มันก็รักแหละ
รัก SUSHIRO
รักตัวเอง
สิ่งที่เราอยากจะบอกท่านก็คือตอนนี้ร้านจะปิดแล้วครับ <laughs> ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใน insert นะฮะเราจะเห็นว่ามีเพจมีร้านต่างๆที่เขามาในวันเปิดเนี่ยมานั่งกินเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ ไม่มีใครแล้ว <laughs> เพื่อเป็นการไม่รบกวนร้านจนเกินไป ที่เรากินกันวันนี้ก็ถือว่าโหดเต็มที่แล้ว เราจะจบตรงคอร์สตรงนี้แล้วเราจะมาสรุปกัน เดี๋ยวเราไปกินที่เราสั่งมาที่เหลือเลยครับไป โอ้ โหมันเช็คอย่างนี้ได้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ จะมีชิปอยู่ข้างใน
อ๋อ มันคือจะมีชิปฝังในจาน
ยอดเงินทั้งหมดอยู่ที่ 4,290 นะคะชำระที่แคชเชียร์นะคะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาใบนี้นะฮะไปเช็คบิลหน้าร้านกัน ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตนะคะ ของคุณลูกค้าทั้งหมด 4,290 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้เราให้ทานฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
สุดยอด ตัดน้ำออกไป 5 นะครับ ประมาณ 69 จานนะครับผม ถ้าใครมีโอกาสแวะมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มากินกันเยอะๆนะครับ กับที่นี่ครับ ร้าน SUSHIRO นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง RAMUNE ของพวกเราด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สมัครสมาชิกนะฮะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพราะว่ามันคาดเดาไม่ได้ เพราะนี่คือ RAMUNE สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เอาสโลแกนเขาบอก SUSHIRO SUSHIRO
SUSHIRO SUSHIRO นะครับผม
ยาสุคาตาราน่าไอซ์ครีมค่ะ
กูว่านะ
เชิญตามสบายค่ะ
ฝั่งกูเนี่ยว่าลำบากแล้วนะ ฝั่งมึงนี่น่าจะลำบากยิ่งกว่าอีกแล้วสนใจมาทำคอนเทนต์กับผมไหม
ทำคอนเทนต์อะไรครับ
กินทุกเมนูในร้าน
มึงดูโต๊ะกูด้วย กินมากี่เมนูแล้ว
เอานี่ไม่ใช่แบบว่าสร้างขึ้นมาเป็น mock up เหรอ
โอ้ยก็แย่เลย ตอนผมไปญี่ปุ่นผมไม่แบบคนนี้
อ้าวแล้วคุณไปกับใครอ่ะ
ผมไปกับผู้หญิงคนอื่น
โอ้สุดยอดมาก
ภูมิใจภูมิใจ
มัน proud to be เซนยังไงวะขอบคุณมากนะทัศน์ครับ